สวัสดีนะคะมาพบเรากับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ นี่ก็มาดูนะคะ นี่พ่อน้องเบสนะคะ พ่อออมสินนะคะ พ่อออมสินนะคะ เป็นพ่อของน้องเบสนะคะ จะเอา จะมาเอาไปบ้านนะคะ จะเอากลับบ้านนะคะ วันนี้จะเอากลับบ้านนะคะ นี่ก็มี ควานทุกท่านนะคะควานช้างนะคะ มาช่วยนะคะ เอา พ่อออมสินนะคะ พ่อน้องภูเบศนะคะ เอากลับบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่ ควานทุกท่านนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไปเอาพ่อออมสินนะคะมา เอาเข้าบ้านนะคะ เอาเข้าบ้านตกมันได้หลายเดือนนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ
ควานมีเกือบทุกควานนะคะ มาวันนี้นะคะ ควานน้องภูเบศก็มานะคะ เสื้อแดงกันเลย
เชียร์
โอ้บรรยากาศวันนี้ฝนรินนะคะ วันนี้ฝนรินนะคะ ตอนนี้บรรยากาศมืดครึ้ม
นี่นะคะ
พายุเข้านะคะ
วันนี้ฝนรินนะคะ วันนี้บรรยากาศฝนพรำนะคะ ฝนรินนะคะ นี่นะ นี่ควานช้างนะคะ มาช่วยกันเอา พ่อออมสินนะคะมานะคะ
เตรียมอุปกรณ์ ในรถนะคะลงไปที่พลายออมสินของเรานะคะ อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะตอนนี้ ควานพร้อมอุปกรณ์พร้อมครบทุกอย่างนะคะ
นี่นะคะ อุปกรณ์นะคะ จะเอาพ่อออมสินกลับบ้านนะคะ เอากลับบ้านนะคะ เนื่องจากว่าอยู่แบบนี้นะคะ
หลายเดือนแล้วนะคะ
อยู่กลางแจ้งเลยนะคะ
ตอนนี้ก็หยุดแล้ว
ตอนนี้ก็พ่อออมสินของเราหยุดตกมันแล้วนะคะ พ่อออมสินของเราหยุดตกมันแล้วนะคะ
จะเป็นยังไงนะคะ
แล้วเราเอาเข้าบ้านนะคะ เอาเข้าบ้าน
ฝั่งโน้นเป็นควานนะคะ ควานของ พลายออมสินนะคะ
นี่นะคะ พ่อควานนะคะ พ่อควานอยู่นู่นนะคะ นี่ บรรยากาศฝนรินนะคะ มาอยู่ข้างสระมรกตนะคะ คนพ่อออมสินนะคะ เวลาอากาศร้อนๆนะคะ ก็จะได้ ลงเล่นน้ำนะคะ นี่แม่ควานนะคะ ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ แม่ควานนะคะ นี่นะคะพ่อควานแม่ควานทุกท่านนะคะ มาช่วยนะคะ เอาพ่อออมสินของเรากลับบ้านนะคะ เนื่องจากว่าตกมันได้หลายเดือนนะคะ แล้ว ก็เลยเอากลับบ้านนะคะ วันนี้จะเอากลับบ้านนะคะ นี่นะคะ
เสื้อแดงก็เป็นควานของน้องภูเบศน้องพลอย ควานเยอะนะคะแม่ควาน
นี่นะคะ ควานแต่ละท่านนะคะ ก็มาช่วยกันเอานะคะ นี่ช่วยกันเอานะคะ
แม่ควานของพลายออมสิน
นี่แม่ควานนะคะของพ่อออมสินนะคะ ก็มีพี่ควานนะคะ พี่ควานแต่ละท่านนะคะ แล้วก็มีควานเจียวด้วยนะคะ มาช่วยนะคะเนี่ยใส่เสื้อมาห้อมนะคะ <laughs> ใส่เสื้อมาห้อมนะคะ ควานเจียวก็มาช่วยด้วยนะคะ ก็ รอดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเข้าบ้านได้หรือเปล่านะคะ
ที่ไหนครับทำไมหลายช่องจังเลยครับ1 3 4 5 6 1 4
นะคะ
สวัสดีครับ ผมควานป้อมครับ งาน ไปในจูจี้จื้อเนื้อกับบบืน ไปโดจีสลิล กินใส่ซื้อหมอน
เราดูไปเรื่อยๆนะคะ
มดแดงตรงไหนมดแดง
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ช่วยกันเอาพ่อออมสินเข้าบ้านนะคะ